เปิดด้วย ตอนนี้กำลังทานข้าวทานปลาอยู่ที่ครัวคุณน้องครับนะ ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ อันข้าวปุ้นตอนได้แจก ไก่สลีเด้อ สามเทื่อได้สามหม้อบักใหญ่เลยเว้ย สามหม้อบักใหญ่ ย่างไปเบิ่งเลยบ่ เออ รวมทั้งนะครับเรือ ทั่วไปไทยลาวนะครับ ตอนนี้นะมีปรากฏมี 10 ลำเรือนะตอนนี้นะ 10 ลำเรือในสาย A นั้นนะครับ จะเห็นชัดๆ นั่นคือสาย A นะครับ ประกอบไปด้วยเรือเทพประทานพรนะ เอ็กโคลิกนะครับ เจ้าแม่บัวลอยจากตำบลโพนสา เทศบาลตำบลโพนสา พรสวรรค์กระทิงแดงนะครับ
ขณะนี้มองไปหัวเรือ เจ้าพ่อ เจ้าพ่อ เจ้าพ่อเริ่มแรง เริ่มหนีแล้ว ว่ายังไงหลวงผู้ใหญ่ หลวงผู้ใหญ่มาไกลซะเลย ตอนนี้ใช้ยังไงหัวเรือ ใช้พลังงานเด็กนี่หว่า ใช้พลังเด็กนี่หว่า พอเรือผู้ใหญ่ พอเรือ
ใบใหญ่ใบโต
อ๋อ ใบใหญ่ถ้วย
แม่น
อันนั้นถ้วยน้อยกว่าอาจารย์
แม่นแล้ว
ลองเบิ่งเนาะ ก่อนจะถึงตอนนั้นมาดูคู่นี้ก่อนครับ คู่เปิดตัวหัวสนามนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเรือโบราณโบราณนะครับ
โอ้โห
ช่วงน้ำ